วิธีสอบกองทุนให้ผ่านภายในปีนี้ หนึ่ง ถามคำถามให้ถูก อย่าถามแค่ว่าจะเทรดยังไงให้ชนะ แต่ให้ถามว่าจะคาดการณ์ทิศทางของตลาดให้แม่นยำได้อย่างไร ถ้าทิศทางถูกทุกอย่างจะตามมาเอง สอง มี Edge ที่ทำกำไรได้จริง ถ้ายังไม่มีให้กลับไปหาและพิสูจน์ด้วยการ backtest ก่อนซื้อพอร์ตสอบ ข้อมูลทุกอย่างมีฟรีบนอินเทอร์เน็ต แค่คุณจะจ่ายด้วยเวลาหรือเงินตราต้องเลือกเอา สาม บริหารความเสี่ยงให้ได้ รู้ว่าควรเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ต่อเทรด เข้าใจความต่างของ lot size ในแต่ละกองทุน และมีระบบ Risk Engine ที่ช่วยควบคุมความเสี่ยง สี่ จิตวิทยาการเทรด ความคาดหวังสูงเกินเท่ากับความผิดหวังที่รุนแรง ทุกครั้งที่เข้าเทรดต้องคิดว่าอาจแพ้ก็ได้ แล้วถามตัวเองว่าเหตุผลที่มันจะแพ้คืออะไร ห้า Phoenix Protocol หรือการฟื้นตัวจากความล้มเหลว ทบทวนความผิดพลาดในอดีตทั้งหมด จดปรับแก้ แล้วลุกขึ้นมาใหม่ให้แกร่งกว่าเดิม เป้าหมายยังเป็นไปได้ในปีนี้ ถ้าเรียนรู้จากสิ่งที่เคยผิดพลาด จำไว้ว่าถ้ายังไม่มีระบบไม่แม่นทิศทาง บริหารความเสี่ยงไม่ได้ อย่าเพิ่งซื้อพอร์ตสอบ ทุกคนสามารถสอบผ่านได้ ถ้าถามคำถามให้ถูกและลงมือทำ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่อยากประสบความสำเร็จในการเทรด กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ